สามก๊กฉบับคนขายชาติโดยเรืองวิทยาคมตอนที่เก้าปล้นความดีความชอบ ความพิสดารของสามก๊กประการหนึ่งก็คือได้แสดงเรื่องราวต่างๆที่ประหลาดพิสดารเหนือความคาดหมายของชาวโลกเรื่องราวบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคนี้กลับมีปรากฏอยู่ในสามก๊กอย่างคาดไม่ถึง แต่บรรดาการปล้นที่มีอยู่ในโลกนี้อาจจำแนกได้เป็นสามชนิดคือใช้กำลังและอาวุธเข้าปล้นชิงเอาแบบปล้นวัวปล้นควายและทรัพย์สินเงินทองอย่างอื่น ปล้นโดยใช้ปากกาเป็นอาวุธพลิกดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำและการใช้อิทธิพลปล้นความดีความชอบ การปล้นโดยใช้กำลังและอาวุธมีมาแต่ดึกดำบรรพ์ในขณะที่การปล้นโดยใช้ปากกามีขึ้นตั้งแต่เริ่มมีกระบวนการยุติธรรมส่วนการปล้นโดยใช้อิทธิพลเพิ่งมีปรากฏให้เห็นในยุคที่ประชาธิปไตยเฟื่องฟูนี้เอง แต่ที่ไหนได้การปล้นทุกชนิดกลับมีปรากฏอยู่ในสามก๊กทั้งสิ้น เล่าปี่หลังจากถูกปิดบังความชอบจากการกรำศึกที่ยากเข็ญแสนสาหัสแล้วได้แต่เฝ้ารอความหวังแต่ไร้ข่าวคราววันหนึ่งเล่าปี่กวนอูเตียวหุยไปเดินเล่นชมเมืองพบเตียวกินซึ่งเป็นมหาดเล็กในพระเจ้าเลนเต้และทราบข่าวว่าไม่ค่อยกินเส้นกับพวกสิบขันที เล่าปี่จึงเข้าไปหายกมือแสดงอาการคำนับแล้วร้องทุกข์ว่าได้ทำความชอบในการทำศึกปราบโจรโพกผ้าเหลืองและเล่าเรื่องทั้งปวงให้เตียวกินฟัง เตียวกินคงเห็นเป็นทีจะได้เล่นงานสิบขันทีจึงพาเล่าปี่เข้าเฝ้าพระเจ้าเลนเต้กราบทูลว่าเกิดโจรโพกผ้าเหลืองขึ้นครั้งนี้ เพราะเหตุด้วยพระองค์เชื่อฟังขันทีสิบคน ขันทีสิบคนนั้นตัดสินเนื้อความอาณาประชาราษฎรกลับจริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริงขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยซึ่งเป็นยุติธรรมนั้นให้ถอดเสียเอาสินบนผู้หาสัตว์ไม่เอามาตั้งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยบ้านเมืองก็เกิดจลาจลอาณาประชาราษฎรได้ความเดือดร้อนมาคุมเท่าบัดนี้ ข้าพเจ้าคิดว่าจะให้เอาขันทีสิบคนไปตัดศีรษะประกาศแก่อาณาประชาราษฎรทั้งปวงให้ทั่วทุกหัวเมืองซึ่งขึ้นแก่เมืองหลวงใครมีสติปัญญาเป็นยุติธรรมมีความชอบก็ให้ตั้งเป็นขุนนางโดยยศถาศักดิ์ตามสมควรบ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุขสืบไป คำกราบทูลนี้ฟังแล้วเห็นได้ว่าเตียวกินเป็นขุนนางที่ซื่อตรงต่อแผ่นดินคนหนึ่งแต่เพราะความไม่พอใจสิบขันทีล้นอยู่ในอกเตียวกินที่สู้นำเล่าปี่เข้าเฝ้ากลับไม่กราบทูลเสนอความชอบของเล่าปี่แม้แต่คำเดียวเอาแต่ขอให้ประหารสิบขันทีเสียแต่อาจเป็นโชคดีของเล่าปี่เพราะหากเสนอความชอบไปแล้วเล่าปี่ก็อาจต้องรับชะตากรรมที่ไม่คาดคิดได้ สิบขันทีฟังคำกราบทูลอยู่ก็ตกใจเพราะความที่เตียวกินกราบทูลนั้นเป็นเรื่องใหญ่มีโทษถึงตายจึงแสร้งถอดหมวกยศทำทีเสียใจจะลาออกจากราชการแล้วร้องไห้ขอความสงสารว่าถูกใส่ร้ายเกิดจากความอิจฉาของเตียวกิน และเป็นความอิจฉาที่มีต่อฮ่องเต้เพราะสิบขันทีได้ปรนนิบัติรับใช้เป็นอันดีด้วยความสัตย์สุจริตและเสียสละอันสูงสุดไม่เคยคิดเห็นแก่ครอบครัวหรือคนอื่นว่าแล้วก็ซัดตูมเข้าใส่เตียวกินว่าเป็นเพียงขุนนางผู้น้อยมาสั่งสอนฮ่องเต้เป็นการบังอาจ ไม่กลัวพระราชอาญาทำให้เสื่อมพระบรมเดชานุภาพ พระเจ้าเลนเต้จึงตำหนิเตียวกินว่าเป็นขุนนางมีคนรับใช้ใกล้ชิดมากมายอยู่แล้วพระองค์มีขันทีคอยรับใช้บ้างทำไมต้องมาอิจฉาริษยากันแล้วให้ทหารไล่เตียวกินเล่าปีออกไป จากนั้นสิบขันทีจึงปรึกษาหารือกันว่าผู้มีความชอบในการปราบโจรโพกผ้าเหลืองมีอยู่มากหากไม่จัดสรรตำแหน่งเล็กๆน้อยๆให้บ้างคนพวกนี้ก็คงจะมาถวายฎีกาอีกจะทำให้เดือดร้อนกันเปล่าๆสมควรที่จะต้องบอกกล่าวให้กรมกำลังพลจัดสรรตำแหน่งให้จะได้ไปพ้นหูพ้นตาแล้วค่อยคิดอ่านจัดการในภายหลัง สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนกล่าวความในตอนนี้ว่าสิบขันทีตกลงกันให้เฉยไว้ต่อมาพระเจ้าเลนเต้จึงได้โปรดให้ปูนบำเหน็จให้เล่าปี แต่ฉบับภาษาจีนระบุความว่าการปูนบำเหน็จแก่เล่าปีเกิดจากการวางแผนของสิบขันทีเพื่อลดความขัดแย้ง เหตุนี้ผู้มีความชอบในศึกปราบโจรโพกผ้าเหลืองหลายคนจึงได้รับการปูนบำเหน็จเล็กๆน้อยๆสำหรับเล่าปีนั้นได้ไปบุญไปด้วยเพราะโปรดให้ไปเป็นนายอำเภอเมืองอันฮอกกวนซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆอยู่ห่างไกลเมืองหลวง เป็นอันว่าแผนลดความขัดแย้งกับบรรดาผู้มีความชอบในสงครามปราบโจรโพกผ้าเหลืองของสิบขันทีดำเนินไปอย่างได้ผลเพราะผู้มีความชอบเหล่านั้นต้องแยกย้ายกันออกไปทำราชการในหัวเมืองไม่เป็นที่รกหูรกตาและไม่มาเที่ยวทูลเกล้าถวายฎีกาให้เป็นที่วุ่นวายใจของสิบขันทีต่อไป เล่าปี่รับพระบรมราชโองการแล้วก็ให้ทหารซึ่งมาด้วยนั้นกลับไปที่อยู่เอาแต่คนสนิทประมาณยี่สิบคนไว้แล้วพากวนอูเตียวหุยกับคนเหล่านั้นเดินทางไปรับตำแหน่งในอำเภอเมืองอันฮอกกวน ได้ปกครองโดยยุติธรรมคดีความก็เสร็จสิ้นไปราษฎรทั้งปวงได้ความสุขต่างสรรเสริญและมีใจภักดีต่อเล่าปี่เป็นอันมาก แต่เวรกรรมของบรรดาผู้มีความชอบในการปราบโจรโพกผ้าเหลืองภายใต้ระบบขันทีในแผ่นดินเลนเต้ยังไม่หมดสิ้น เพราะสิบขันทีได้กำหนดกันไว้ก่อนแล้วว่าที่มีการปูนบำเหน็จไปนั้นเพียงเพื่อไม่ให้มีการร้องทุกข์ถวายฎีกาให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนและจะคิดบัญชีในภายหลัง ดังนั้นเมื่อบรรดาผู้มีความชอบแยกย้ายกระจายกันไปทำราชการตามหัวเมืองแล้วสิบขันทีก็เริ่มดำเนินงานตามระบบที่คุ้นเคยของตนด้วยการออกประกาศเวียนทั่วไปและเจาะจงให้ไปถึงบรรดาผู้มีความชอบที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ว่าแผ่นดินมีขุนนางข้าราชการมากเกินไปเป็นภาระแก่งบประมาณแผ่นดินทางราชการมีความจำเป็นที่จะต้องลดจำนวนขุนนางและข้าราชการลง ถ้าใครมีข้อสงสัยประการใดก็ให้ขอทราบรายละเอียดได้ที่กรมขันที ในขณะเดียวกันก็ส่งสมุนออกไปว่ากล่าวแก่ขุนนางข้าราชการทั้งทหารและพลเรือนทั้งปวงที่ได้รับความชอบจากการปราบโจรโพกผ้าเหลืองว่า ถ้าผู้ใดมีทรัพย์ข้าวของเงินทองเอาไปให้แก่ขันทีนายเราแล้วนายเราจะช่วยทูลเสนอความชอบให้ ถ้าใครมิได้ให้นายเราจะทูลให้ออกเสียจากที่ขุนนาง ขุนนางข้าราชการที่รับความชอบดังกล่าวได้ยินยอมเข้าสู่ระบบสวยสินบนของสิบขันทีเป็นอันมาก ซึ่งย่อมรวมถึงตังโต๊ะโจโฉและซุนเกียนด้วย คนเหล่านี้จึงยังคงดำรงอำนาจวาสนาและมีความก้าวหน้าในราชการต่อไปได้ ภายในเมืองหลวงปรากฏมีขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายทหารสามคนไม่ยอมรับระบบสวยสินบนของสิบขันทีคือโลติดฮองฮูสงและจูฮี แต่โลติดอดีตแม่ทัพใหญ่ปราบโจรพวกผ้าเหลืองคนแรกนั้น คุมกำลังทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์สิบขันทีจึงไม่อยากข้องแวะด้วย ซึ่งคงจะถือหลักนักเลงว่าพบเสือให้หนีพบหมูให้กิน ดังนั้นโลติดจึงยังคงรับราชการเป็นปกติอยู่ ส่วนฮองฮูสงอดีตแม่ทัพใหญ่ที่ตั้งไปแทนตังโต๊ะปราบโจรโพกผ้าเหลืองและจูฮีซึ่งเป็นแม่ทัพรองนั้น ทั้งสองคนได้รับปูนบำเหน็จตั้งเป็นแม่ทัพประจำกองบัญชาการทหารกลางมีตำแหน่งเฝ้าและกินหูเมืองด้วยแต่ไม่ได้คุมกำลังทหารประจำการ ดังนั้นเมื่อไม่ยอมเอาเงินทองไปติดสินบนสิบขันทีจึงถูกสิบขันทีเพชรทูลยุยงพระเจ้าเลนเต้ให้ถอดออกเสียจากที่ขุนนาง เมื่อตำแหน่งแม่ทัพประจำกองบัญชาการทหารกลางซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่โตของแผ่นดินว่างลงถึงสองตำแหน่ง สิบขันทีก็กราบทูลพระเจ้าเลนเต้ให้แต่งตั้งเตียวตงและเตียวเหยียงซึ่งเป็นแกนนำสำคัญของสิบขันทีให้ครองตำแหน่งแทน ส่วนขันทีที่เหลืออีกแปดคนก็โปรดให้เลื่อนเป็นขุนนางผู้ใหญ่ทุกคน ราชการนั้นก็ฟั่นเฟือนไปราษฎรได้ความเดือดร้อน ฝ่ายเล่าปี่ซึ่งไปรับตำแหน่งเป็นนายอำเภอเมืองอันฮอกกวนนั้นก็ถูกสิบขันทีส่งลูกน้องชื่อตกอิ่วไปเรียกเอาสวยสินบนเช่นเดียวกัน ตกอิ่วไปถึงเมืองอันฮอกกวนก็วางอำนาจบาดใหญ่ซักไซ้ประวัติและผลงานของเล่าปี่ เมื่อเล่าปี่บอกว่าเป็นเชื้อพระวงศ์และมีความชอบในการปราบศึกโจรโพกผ้าเหลือง ตกอิ่วไม่ยอมเชื่อหาว่าเป็นการแอบอ้างและแจ้งว่ามีรับสั่งให้มาเรียกสวยจากขุนนางที่รับแต่งตั้งใหม่ เล่าปี่ไม่ได้ว่าประการใดลาไปที่อยู่แล้วเชิญปลัดอำเภอมาปรึกษา ปลัดอำเภอรู้ธรรมเนียมของเมืองตาหลิวดีจึงบอกแก่เล่าปี่ว่า ตกอิ่วมาครั้งนี้ด้วยหวังเอาสินบนเข้าตัวไม่ใช่ภาษีเก็บเข้าหลวง เล่าปี่จึงว่าตั้งแต่เรามาอยู่เมืองนี้จะได้ค่าธรรมเนียมและเบียดเบียนได้เส้นหนึ่งเข็มเล่มหนึ่งแก่อาณาประชาราษฎรให้ได้ความเดือดร้อนหาไม่ได้ จะเอาสิ่งใดมาให้สินบน คำของเล่าปี่นี้สะท้อนถึงคุณธรรมประจำตัวและวัดปฏิบัติราชการของเล่าปี่อันเป็นที่มาของความเคารพรักศรัทธาจากราษฎร หลังจากนี้เกือบ สองพัน ปีเหมาเจ๋อตงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงได้นำหลักการนี้ไปบัญญัติเป็นข้อหนึ่งในวินัยใหญ่สามข้อของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนว่า ห้ามเอาด้ายสักเส้นเข็มสักเล่มจากราษฎร รุ่งขึ้นตกอิ่วก็เรียกปลัดอำเภอมาให้ซัดทอดว่าเล่าปี่ฉ้อราษฎร์บังหลวงปลัดอำเภอไม่ยอมซัดทอดตกอิ่วก็ให้นักการอำเภอเฆี่ยนปลัดอำเภอบังคับให้ซัดทอดแต่ปลัดอำเภอก็ก้มหน้าทนเจ็บทนรับความกวดไม่ยอมกล่าวคำอันเป็นอสัตย์ เล่าปี่จะมาพบก็ไม่ให้เข้าพบเล่าปี่จึงกลับไปที่พักราษฎรได้ทราบเรื่องจึงมาที่อำเภอเพื่อจะช่วยเหลือแต่นายประตูห้ามไว้ ราษฎรซึ่งชุมนุมอยู่ที่หน้าเรือนพักรับรองของตกอิ่วสงสารปลัดอำเภอและเล่าปี่พากันร้องไห้ละงมพอดีเตียวหุยเสพสุราแล้วขี่ม้าผ่านมาประสบเหตุเข้าก็โกรธบุกเข้าไปจิกหัวตกอิ่วลากออกมาหน้าเรือนรับรองจับผูกเข้ากับหลักม้าแล้วเอาแส้ม้าเฆี่ยนตกอิ่วเจ็บปวดเป็นสาหัส เล่าปี่ได้ยินเสียงร้องของตกอิ่วก็วิ่งมาดูเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจก็ห้ามเตียวหุยตกอิ่วร้องขอให้เล่าปี่ช่วยชีวิตไว้เล่าปี่มีใจสงสารก็ห้ามเตียวหุยไม่ให้เฆี่ยนตกอิ่วอีกต่อไป พอดีกวนอูผ่านมารู้เหตุแล้วจึงว่าแก่เล่าปีว่าเราทำความชอบอาสาแผ่นดินมาเป็นหลายครั้งก็ได้เป็นแต่เพียงนี้แต่ตกอิ่วถือรับสั่งมาแล้วว่าหยาบช้าดูหมิ่นนอกรับสั่งให้ได้อัปยศดังนี้อันเราพี่น้องสามคนอุปมาประดุจหงส์ซึ่งจะอาศัยในป่านี้ไม่สมควร เราจะฆ่าตกอิ่วเสียแล้วชวนกันไปอยู่บ้านเมืองที่อาศัยแห่งเราดีกว่าภายหลังจึงจะค่อยคิดการใหญ่สืบไป ความตอนนี้แสดงออกถึงอัธยาศัยใจคอความทรนงในศักดิ์และความปรารถนาทำการใหญ่ของกวนอูอย่างชัดเจน เล่าปี่ฟังแล้วเห็นชอบด้วยแต่การที่จะฆ่าตกอิ่วเป็นการไม่สมควรเพราะเป็นผู้ถือรับสั่งแม้ว่าจะมีการแอบอ้างอยู่ด้วยก็ตามที เล่าปี่จึงได้เอาตราสำคัญของนายอำเภอมาผูกคอตกอิ่วแล้วว่า จะไว้ชีวิตให้ครั้งหนึ่งบัดนี้ไม่ต้องการทำราชการแล้วให้ตกอิ่วนำตรากลับไป และเล่าปี่ก็พากวนอูเตียวหุยกับพรรคพวกยี่สิบคนนั้นออกจากเมืองอันฮอกกวนฝ่ายตกอิ่วก็นำตราไปพบกับเจ้าเมืองเต้งจิ๋วเล่าเหตุการณ์แล้วสั่งให้เจ้าเมืองจับเล่าปีกวนอูเตียวหุยส่งเข้าเมืองหลวง เล่าปีมาถึงกลางทางก็ได้กิตติศัพท์ที่เจ้าเมืองเต้งจิ๋วออกหมายประกาศจับตัว เห็นจะไปเมืองตุ้นก้วนตามความคิดเดิมไม่ได้จึงเปลี่ยนเส้นทางไปหาเล่าเก้งเจ้าเมืองใต้จิ๋วซึ่งเป็นแซ่เดียวกัน บอกความแต่หนหลังให้ฟังโดยตลอด เล่าเก้งนั้นแจ้งหนังสือที่เจ้าเมืองเต้งจิ๋วให้จับเล่าปีแล้วแต่ครั้นได้ฟังคำซึ่งเล่าปีบอกก็มีจิตคิดสงสารคำนึงว่าเป็นแซ่เดียวกันทั้งเป็นเชื้อพระวงศ์แต่กลับไม่ได้รับความเป็นธรรมถึงเพียงนี้น้ำใจจึงเอียงมาเข้าข้างคิดช่วยเหลือเล่าปี ตอนนั้นเล่าเก้งจึงให้เปลี่ยนชื่อแซ่เล่าปีกวนอูเตียวหุยแล้วจัดที่ซ่อนตัวไว้ภายในบ้านพักรับรองของเจ้าเมือง เล่าปีเชื้อพระวงศ์พระเจ้าฮั่นโกโจมีความชอบต่อแผ่นดินแต่กลับต้องถูกหมายประกาศจับต้องเปลี่ยนชื่อแซ่ และต้องเป็นอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆด้วยประการฉะนี้